สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ พร้อมกันน้องอีสานบ่เจ้า <laughs> อยู่หนองจอกนะพี่น้อง อีสานบ่เจ้ามาหนองจอก เพื่อมาหาสมุนไพรว่าอีสานบ่เจ้ามาหาตัวใด ให้พี่น้องตามได้เลยว่ามันมีหยังแน่อยู่หนองจอก <laughs> ชื่อหยังเนี่ย
นาทีค่ะ
ชื่อนาที แม่นครับ น้องสาวอีสานบ่เจ้าเอง อยู่หนองจอกนะพี่น้องนะ แล้วอยู่หนองจอกนี่มันมีสมุนไพรหยังหลายแน่
ผักเสี้ยนผีเยอะแยะเลยค่ะ
แล้วหยังอีก
น้ำนมราชสีห์เยอะมาก
พาพี่น้องเพิ่นไปเบิ่งได้บ่
ได้เลยค่ะ
ไปไอ้ผักเสี้ยนผีกะน้ำนมราชสีห์นี่นะ
ไปได้เลยค่ะ ได้เลย เยอะเลย
อ้าว ไปเบิ่งพี่น้องเฮา ก็ด้วยสมุนไพรสองอย่างที่ว่านะพี่น้อง ไอ้เรื่องปวดเส้นปวดเอ็น เอ็นเส้นตึงอหย่างนั้น แล้วก็ปวดนำกล้ามน่งกล้ามเนื้อ นำพวกแข้งพวกแขนมันปั้น อันนั้นผักเสี้ยนผีจัดได้เลยนะพี่น้องนะ อันนี้พี่น้องรู้สรรพคุณดี แล้วอีกน้ำนมราชสีห์ก็แก้น้ำในหูบ่ท่อกัน แก้โรคกระเพาะ แก้บ้านหมุนนะครับ ด้วยพี่น้องต้องการเยอะ โดยที่อีสานบ่เจ้าบ่ค่อยมีเวลานะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้อีสานบ่เจ้าก็สิให้น้องสาว น้องสาวแท้ๆนะพี่น้องนะ ก็สิให้เป็นคนหา โดยในนามของอีสานบ่เจ้าเองการันตีเรื่องความสะอาด เรื่องคุณภาพนะ อันนี้อีสานบ่เจ้าการันตีด้วย โตอีสานบ่เจ้าเองนะครับ
ต้นน้ำนมราชสีห์ค่ะ
แม่นครับ นี่หลายนะพี่น้อง เป็นป่าพืชเลย หลายเด้อพี่น้อง เต็มพืชเลยนะครับ แม่นเบิดนะครับ นู่นยาวอาดลาดไปพุ่น <laughs> นี่เฮาเก็บจากธรรมชาติสดๆนะพี่น้องนะ ส่วนหนึ่งที่เฮาหามาได้นะพี่น้องนะ เยอะแยะนะพี่น้อง นี่แค่ส่วนเดียวเองนะครับ ความจริงเยอะกว่านี้ นี่จากธรรมชาติล้วนๆนะพี่น้อง เบิ่ง 360 องศาก็ได้ <laughs> ตามที่อีสานบ่เจ้าเสนอสมุนไพรสองอย่างนี่นะพี่น้อง อันนี้อยู่หนองจอกนะพี่น้องนะ <laughs> ซอยอุดซอยหนุนแน่นะ น้องสาวอีสานบ่เจ้าเอง ช่วงนี้ตกงาน <laughs> ด้วยความต้องการของพี่น้องมันเยอะแยะ ลำพังอีสานบ่เจ้านี่บ่มีเวลาขนาดนั้นนะพี่น้อง ก็เลยกระจายมาทางหนองจอกให้น้องสาวรับแทนนะ เรื่องสมุนไพร ไอ้น้ำนมราชสีห์กะผักเสี้ยนผีนะครับ พี่น้องรู้จักสรรพคุณดี ว่าดีส่ำใด เรื่องความสะอาดอีสานบ่เจ้าการันตีว่า 100% นะพี่น้อง รวมถึงคุณภาพนะ อีสานบ่เจ้าการันตีเองนะครับ เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดนะพี่น้อง เฮาบ่ได้เฮ็ดเพราะความมักง่าย หรือบ่ได้เฮ็ดเพราะความอยากได้นะครับ นี่เฮาเฮ็ดด้วยความสะอาดนะครับ นี่เฮาสิมาล้างน้ำจังซี่ แล้วก็จั่งไปตัด ตัดเป็นท่อนแล้วเฮาก็จั่งไปล้างน้ำอีกสองน้ำนะครับ จั่งสิมาตากแดด ตากแดดอีก 3 มื้อนะพี่น้อง อย่างหน่อยนะครับ นี่คือ การเฮ็ดสมุนไพร นี่เฮาก็สิเฮ็ดเป็นขั้นตอนจังซี่ล่ะพี่น้องนะ ไอ้นี่สิล้างแล้วรอตัดนะครับ การตากเฮาสิใส่ผ้ากระแยงตากจังซี่นะครับ นี่ตากแดด นี่ส่วนที่ตากนะครับ กะจังซี่นะพี่น้องนะ กะซอยสนับสนุนแน่ ราคากันเองนะพี่น้อง บ่แพง พอจับต้องได้ <laughs> เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิบอกเบอร์โทรใต้คลิปนะพี่น้องนะ ของดีคุณภาพเต็มร้อย ปลอดภัย 100% สวัสดีครับ